<coughs> อยากให้รับรู้ว่าอ้ายยังใช้เบอร์เก่าอยู่เด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ บ่ทันได้ไลฟ์เด้อพี่น้องฝนตกนะครับ ฝนตกพี่น้อง อยากไปหาแล้ว โอ๊ย แม่เอ๊ย มาก็สิได้ลำบ่บุ <laughs> ฝนตกครับ พี่น้องฝนตก ตอนนี้กำลังรอให้ฝนหยุดนะครับ ผู้ใดที่กำลังติดตามนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ ตอนนี้เอื้อนแล้วครับ ฝนเอื้อนแล้ว รินๆแล้วครับ จากตกแรงเลยครับเมื่อกี้ฝนตกแบบว่าพายุเลยอะครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็เป็น เสียกนอนอ้ายว่าซั้น นอนเลยครับ เดี๋ยวข้อยไปปลุกเอง <laughs> โอ๊ย อาจารย์นักดนตรีเรา ลำลำครับ รอชมว่าซั้น เดี๋ยวอีกจักคราวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรออีกจักคราวเด้อนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะครับ จะได้เล่นไหมลูก ยังไม่รู้เลยนะครับ ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยนะครับ คัน คันตก คันตกจนฮอดสามทุ่มก็คือสิบ่ได้ลำดอกเนาะพี่น้องนะครับ แต่ว่าคันบ่เกินสามทุ่มก็สิลำให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ คือบอกพี่น้องก่อนว่าซานเล้าของเราเนี่ยครับ มัน มันเป็นที่เปิดที่โล่งหลังบ้านนะครับ เป็นที่โล่งหลังบ้านแล้วทีนี้ เดี๋ยว ผมปิดไฟดีกว่า เออ เป็นที่โล่งหลังบ้านนะครับ บัดนี้หม้องที่แอ้มมันก็แอ้มแต่หม้องซานเล้าหม้องที่แสดงนะครับ แต่หม้องเทิบข้างหน้าน่ะบ่ได้ บ่ บ่ได้ บ่ได้ต่อหลังคาออกมานะครับ เป็น outdoor นะครับ เป็นกลางแจ้ง บัดทีนี้พวกมิกซ์เสียงนะครับ ทีมมิกซ์เสียงแล้วก็ตากล้องเพิ่นก็อยู่ข้างหน้า ดีอยู่ มีเต็นท์นะครับ <coughs> คือซื้อเต็นท์มาไว้นะครับ เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะนะครับ มันก็เลย แล้วทีนี้มันตกแรงนะครับพี่น้อง มันตกแรง ถ้ามันตกค่อย ถ้ามันรินก็สามารถเล่นได้คือจั่งมื้อนั้นนะครับ แต่อันนี้มันตกแรงนะครับ ก็เลยต้องรอนะครับ รอให้มันเซาก่อน ก็เนาะพี่น้องเนาะ เราอยู่ใต้ฟ้า อยู่ใต้ฟ้าก็ต้องย้านฝนเป็นธรรมดานะครับ ฝนตกก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเป็นฝนลมครับพี่น้อง เดี๋ยวน่าจะเอื้อนแล้ว เอื้อนแล้วก็น่าจะซาลงแล้วนะครับ ซาลงแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็น่าจะเซาแล้วนะครับ คันเพิ่นอยากให้เล่นนะครับ แม่นครับ ฝนตกครับแม่ บอกมาทางศรีสะเกษแหน่ โอ๊ย ทางนี้ตกดีครับ มื้อวานก็บ่ตกเดะ มาตกมื้อนี้ มาตกมื้อสิเล่น รอจ้าว่าซั้น รอเด้อนะครับ รอเด้อนะครับ <coughs> รอก่อนพี่น้องนะครับ ดึกปานใดก็รอนะครับ รอเบิ่ง รอเป็นกำลังใจให้กันอยู่ทางไลฟ์สดนะครับ คันมันตกบ่เซาอีหลีก็สิเอาศิลปินมาไลฟ์ มาไลฟ์ มาไลฟ์ขอโทษพี่น้องนะครับ เพราะว่าผม คือมื้อนี้มันสองเหตุการณ์แล้วนะครับ คือเว้าตรงตรงเลยว่ามัน มันสองเหตุการณ์แล้วนะครับ ก็คือเหตุการณ์แรกก็คืออำเภอบูธเป็นอำเภอที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยง เพิ่ง เพิ่นเพิ่งมีหนังสือออกมานะครับว่าไม่ให้ชุมนุม แต่ว่าเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ ก็คือการเราชุมนุมจริง แต่มันไม่เกินนะครับ บ่เกินยี่สิบคนนะครับ ไม่เกินยี่สิบคน แล้วเราก็มีวิธีการป้องกันของเราก็คือมี อสม.นะครับ มาวัดไข้นะครับ มาวัดไข้ มาตรวจไข้อย่างดีนะครับ อืม นะครับ ก็คือเราก็เซฟของเรานะครับ ก็เลยขอเพิ่นว่า ขอเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง เพราะว่ามันเป็น คือหนึ่งมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะพี่น้อง เป็นพื้นที่ส่วนตัว เราไม่ได้มีเจตนาที่จะ อ่า เขาว่าชุมนุมน่ะครับ เราไม่ได้เจตนาแบบนั้น แต่มันคืออาชีพของเรานะครับ มันคืออาชีพของเรานะครับ อาชีพหมอร้องหมอลำ มันก็ต้องคู่กับนักดนตรีนะครับ คู่กับเครื่องเสียงนะครับ คือมันปฏิเสธไม่ได้นะครับ อาชีพนี้ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป มันก็ไม่สามารถที่จะลงตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีการรวมตัว แต่จุดประสงค์เราไม่ใช่จุดประสงค์ที่รวมตัวเพื่อก่อความวุ่นวาย เพื่อที่จะ เอ่อ ก่อความวุ่นวาย ก่อความแบบอันนี้นะครับ มันเราไม่ ไม่ได้เจตนาอย่างนั้น คือเจตนาของเราก็คือ หาเงิน เว้าซื่อซื่อซะพี่น้องนะครับ เจตนาของผมก็คือของทุกคนนะครับ ก็คือหาเงิน เพราะมันคืออาชีพของเรา ในเมื่อคุณปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างบ่ให้เราแสดงได้ ไม่ให้เราทำอาชีพของเราต่อได้ เราก็ต้องมีวิธีการในการเอาตัวรอดของเรานะครับ นั่นก็คือพี่น้องเบิ่งอยู่บ้าน เราไลฟ์อยู่ เราก็ไลฟ์อยู่บ้านนะครับ ปลอดภัยนะครับ พี่น้องที่รับชมก็ปลอดภัยนะครับ อืม เพิ่นก็เลย อ่า เพิ่นก็เลยบ่ได้ว่าหยังนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ท่านปลัด ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ ที่เพิ่นอนุเคราะห์ในจุดนี้ มาจุดที่สองบัดนี้ฝนบัดเนี่ย ฝนก็มาบัดเนี่ย ก็เลยว่าเดี๋ยวรอฝนจักคราวก่อนนะครับ นี่เอื้อนแล้วครับพี่น้องเอื้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ พี่น้องสิได้เบิ่งเต็มรูปแบบคือเก่าม่วนซื่นโฮแซวนะครับ แฮ่งคักกว่าเก่าอีกนะครับมื้อนี้นะครับ มาในธีมอะไรเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็จะบ่มีพิธีรีตองหยังนะครับ จวดอย่างเดียว ม่วนอย่างเดียวนะครับ สวัสดีหกร้อยท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับ เงินรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณทีมงานบ้านแฟนคลับจักรพันธ์ลำเพลินครับ ขอบคุณบ้าน เจ เค พี Official ขอบคุณบ้านฮักแพงจักรพันธ์ลำเพลินครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่วัดด้วยนะครับ เป็นผู้อนุเคราะห์ในทุกๆด้านนะครับ ขอบคุณพี่วัดด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ มีแตงโมแล้วก็มีหอยจากพี่สาวนะครับ พี่ไหมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เดี๋ยวอีกจักคราวครับพี่น้องแต่งหน้าหน้าลอกแล้ว อีกจักคราวเด้อนะครับ อีกจักคราวลำสู่ฟังครับพี่น้องครับ สู้ๆครับ ทุกอย่างคือการลงทุนครับ แม่นเพิ่นมาจั่งซี้เราก็ต้องเนาะพี่น้อง ทุกอย่างคือการลงทุนนะครับ มื้อใดบ่ได้เล่นก็ส่ำว่าขาดทุนนะครับ ผมเว้าตรงตรงนี่แหละ ผมเว้าตรงตรงนะครับ แต่ว่าก็ดีอยู่ว่ามีพี่มีน้องมาช่วย พี่น้องก็คือกลุ่มแฟนคลับที่เพิ่นคอยเป็นห่วงเป็นใย เพิ่นคอยซัปพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างครับ บูธสิบ่มีวันลืมครับ บูธจะไม่มีวันลืมเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่อยู่เคียงข้างกันนะครับ อืม สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็เซาแล้วครับพี่น้อง เซาแล้วล่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวกำลังเอื้อนไปนะครับ สาธุ เซาแหน่เถาะ ให้ลูกให้หลานได้ลำแหน่ สู้ๆครับ โอ๊ย พี่น้องขนาดไลฟ์สดนี่ คือปกติก็ว่าทำไมไม่ไลฟ์ อ่า ในบ้าน ในบ้านพื้นที่มันก็น้อยนะครับ มันความม่วนความซื่นมันบ่ได้เต็มที่ คันพี่น้องบ่ม่วนนำบูธก็บ่อยากเฮ็ดนะครับ คือบูธอยากเฮ็ดให้มันเต็มที่แหละ อยากให้มันม่วนซื่นนะครับ องค์ประกอบทุกอย่างมันต้องลงตัวนะครับ บูธถึงจะเฮ็ดให้พี่ให้น้องม่วนนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณแม่กุลนะครับ ขอบคุณแม่ยุด้วยนะครับ ทีมงาน เจ เค พี เด้อนะครับ จังหารบ่ตกเลยน้องบูธบอกมาตกทางนี้แหน่ล่ะว่าซั้น โอ๊ย ไปพู้นเด้อเอื้อย ฝนเอ๊ย ไปจังหารพู้นเด้อ <laughs> <laughs> น้องชายแม่หล่อ โอ๊ย ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับผม ขอบคุณมาก ๆ ครับ เดี๋ยวก็เอื้อนแล้วนะครับ มีผู้ใด อั่น เติมดาวแล้วไปน้อ รอส่งให้กำลังใจกันเด้อนะครับ มื้อนี้ต้องการกำลังใจหลายหลายนะครับ เมื่อยตั้งแต่วันแล้วพี่น้องเอ๊ยนะครับ บ่อยากเว้า เมื่อยตั้งแต่วันแล้วนะครับ เมื่อยตั้งแต่เตรียมการเตรียมงานแล้วนะครับ ญ้อนว่า ขอบว่าเจ้าของมักนะครับ คันใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง นะครับ คันใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้นะครับ แล้วก็เสี่ยง บูธบอกเลยว่าบูธเฮ็ดอะบูธเสี่ยง เสี่ยงต่อการทุกสิ่งทุกอย่างครับ เสี่ยงต่อบ้านเมือง เสี่ยงต่อ อ่า หลายหลายอย่างครับพี่น้อง อืม บ่อยากเว้าดอก บักหอยเน่ามันมีหัว เดี๋ยวเอื้อยไปปักตะไคร้ให้ทูนหัวว่าซั้น ไปเอื้อยเร็วเร็วแล่น ปักหลายหลายกอแหน่ล่ะ อย่าให้มันล้มเด้อ <laughs> วันนี้ขอแบบหล่อสักวันนะครับ วันนี้ขอแบบ มื้อหล่อ หล่อก็ได้หล่อส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ๊ย ได้หล่อส่ำเจ้าของมีนี่ล่ะ ส่ำเจ้าของ อืม ลืมเอื้อยแหน่ว่าซั้น สวัสดีพี่ปิมนะครับ เป็นจั่งใดน้อ เชียงใหม่ตกบ่ ไปตกทางพู้นแหน่เปยัง ทีมงานบ้านครูเดะ โอ้ ขอบคุณบ้านครูนราบูธด้วยนะครับ โอ๊ย นะครับ ขอบคุณทีมงานบ้านครูนำเด้อนะครับ นี่ล่ะ มีสี่บ้านนี่ล่ะที่คอยให้กำลังใจนะครับ เหนียวแน่นนะครับ แล้วก็พี่น้องที่บ่ได้เข้ามาในกลุ่ม บ่ได้เข้ามาอยู่ในบ้าน เราก็รัก รัก รักทุกคนเท่ากันหมดครับ บ่มี บ่มีผู้ใดน้อยผู้ใดหลายครับ ผู้ใดรักมาส่ำใดบูธรักไปคืนนะครับ ส่ำนั้นเลยนะครับ พี่น้องให้ร้อยบูธก็ให้ร้อยนะครับ อืม ขอบคุณเด้อนะครับ ขอบคุณแม่แม่ ขอบคุณพี่พี่เอื้อยเอื้อย ซุผู้ซุคนครับ ที่เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลานะครับ น้ำยาข้าวปุ้นหมดไปครับ อือ ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้ <laughs> ใกล้หมดแล้วนะครับ น้ำยาข้าวปุ้นแซ่บนะครับ หม้องใดบ่หล่อไปบอกหมอเด้อลูก <laughs> เดี๋ยวสิบอกหมออยู่ มันหลายหม้องอยู่ เดี๋ยวสิเอาขึ้นเอาลงอยู่ อืม <coughs> ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้นักดนตรีกำลังกินข้าวอยู่ กินข้าวทีมงานศิลปินมาครบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่า ฝนเซาตกแล้วก็สิไปเคลียร์สถานที่นะครับ วิ เคลียร์สถานที่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง แต่ว่าให้พี่น้องท่าเด้อนะครับ ไม่เกินสามทุ่มแน่นอน ไม่เกินสองทุ่มกว่าๆนี่แหละ น่าจะได้เล่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเซตระบบทุกอย่างให้มันโอเคครับ แล้วเราเจอกันที่หน้าเพจอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานนะครับ อ่า จูดี้สตูดิโอนะครับ มื้อนี้น้องชายนะครับ มากับทีมงาน Shower Meet Music ครับ มาถ่ายทำคือเก่านะครับ อืม เอิ้นใช้เอิ้นหาง่ายนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ อืม สองรอบว่างหั้นก็ขอบคุณทีมงานบ่าวผู้ไทเด้อนะครับ แล้วก็อ้ายเอเย่นต์นะครับ ทีมงาน โอ๊ย รักแพงกันคือเก่านะครับ แต่ว่าบ่ได้มาพ้อกันอีก อีกอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาพ้อกันอีกอยู่ <laughs> วันที่แปดถึงสิบเอ็ดพายุเข้าเด้อน้องแม่นครับ คือบูธน่ะ บูธพยายามเบิ่งเด้ บูธพยายาม ทีแรกบูธจะเอาวันที่เก้านะครับ ไลฟ์สด ไลฟ์สดซานเล้า อี พี นี้บูธจะเอาวันที่เก้า บูธก็เลยเลื่อนมา เพราะว่าบูธดู บูธเบิ่งหลายๆอย่างอ่ะพี่น้อง กว่าจะได้เป็นวันนะครับ บูธดูหลายๆอย่างมาก แต่วันนี้ก็ยังพลาด พลาดในเรื่องของพายุ มันอาจจะมาก่อนนะครับ มันอาจจะมาก่อน มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า อืม เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนี่ย เพิ่น เพิ่นก็น่าจะเซาแล้วนะครับ แม่ส่งดาวไม่เป็นจะโอนมาลัยให้นะจ๊ะน้องบูธขอบคุณครับ ขอบคุณแม่สำอางนะครับ ลุ้นเพื่อบูธจนหยดสุดท้ายท้าทายคักๆว่าซั่น เอ้ยแม่ อีหลีครับผม ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้เป็น เป็นมื้อที่ประทับใจนะครับ ประทับใจหลายๆนะครับ กับทีมงานนะครับ แฟนคลับ แฟนเพลง แม่ๆ พี่ๆ เอื้อยๆ นะครับ ที่ให้การตอบรับ ที่ให้การสนับสนุนซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ คันบ่มีหมู่เจ้าบ่เกิดครับ ซานเล้าบ่เกิด เพราะว่ามันต้องมีทุนนะครับ ในการไลฟ์สดแต่ละครั้งบูธใช้เงินหลักหมื่นนะครับ บูธใช้เงินในการ ในการนำศิลปิน ในการทำไลฟ์สดซานเล้าบันเทิงศิลป์แต่ละหนึ่งครั้งหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เสี่ยงนะครับ เสี่ยงอยากให้พี่น้องรับรู้ คือบูอยากบอกให้พี่น้องรับรู้นะครับ คัน อี พี ใดมีผู้สนับสนุนหลาย ผู้ให้การสนับสนุนหลาย ผู้เมตตา ผู้ซอยเหลือหลาย บูธก็สิหาศิลปินที่มีคุณภาพนะครับ เวียนมาให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เวียนมาเวียนมาให้พี่น้องดูนะครับ <coughs> ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำนะครับ <coughs> กับเอื้อยอ้ายชายหญิงศิลปินนะครับ <coughs> เอฟ ซี ทางจตุ โอ้ย บ้านเดียวกันตัวนี้ครับ บ้านเดียวกัน เป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ พี่บูธ คนบ้านใดเนาะ บ้านอ้นครับ บูธเป็นคนบ้านอ้น บ้านอ้นจตุครับ รอแล้วลูก พรุ่งนี้แม่จะโอนให้สองร้อยบาท ขอบคุณแม่บุตรครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับเจ็ดร้อยท่านนะครับผม พี่น้องอย่าฝ่าไปใส่เด้อนะครับ เดี๋ยวรออีกไม่กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตออกไปเซตระบบก่อน ตอนนี้ฝนน่าจะหยุดแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ โอ้ สาธุ ให้ลูกให้หลานได้ร่ำอีหลีนะครับ สาธุอีหลีนะครับ วันที่สิบกับวันที่สิบเจ็ดเจอกันใหม่ไลฟ์กลุ่มปิดเด้อครับ ครับผมฝาก ฝากคอนเสิร์ตนะครับ ไลฟ์สดอีกสองงานนะครับ สำหรับจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ วันที่สิบนะครับ ที่บ้านพัก ระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็วันที่สิบสี่ เอ๊ย สิบเจ็ด นะครับ ไปพ้อพี่น้องทางศิลปินผู้ไทยครับ อีพ่อวีนะครับ ขอบคุณอีพ่อวีหลาย ๆ ขอบคุณทีมงานศิลปินผู้ไทยครับ ที่เล็งเห็น อ่า ความสามารถของพระเอกคนนี้ ของศิลปินคนนี้นำเด้อนะครับ ที่เอาไปร่วมให้ความสนุกแก่พี่น้องนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ รับเชิญพี่แอน อรดีนะครับผม จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไลฟ์นะครับ อีกหนึ่งไลฟ์อาจจะเป็นไลฟ์ อ่า ไลฟ์เพื่อแม่นะครับ แม่เพิ่นมีสินค้า มีผลิตภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับหมอน เกี่ยวกับที่นอน ราคาถูกนะครับ แล้วก็มีโปรโมชัน มีการเล่นเกม มีโปรโมชันลดแลกแจกแถมนะครับ ในวันที่ เก้า นะครับ เดี๋ยวบูจะลงโปสเตอร์ให้ดูอีกนะครับ ในวันที่ เก้า นะครับ ในวันที่ เก้า นะครับ ในวันที่ เก้า เด้อนะครับ โอเคครับ ฝนหยุดตกแล้ว ขออนุญาตไปเซตระบบนะครับ ขออนุญาตไปเซตระบบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบกว่าคนเด้อ อย่าฟ้าวไปไสนะครับ เดี๋ยวรออีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราขอเซตระบบเสร็จ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่กับซานเล้าบันเทิงศิลป์ อี พี สี่ แบบเต็มรูปแบบนะครับ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ